ถ้าพูดถึงเรื่องหนี้สินผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นหนี้ครับผมก็เคยเป็นคนที่มีหนี้เหมือนกัน หนี้สิน หลายคนเป็นทุกข์เพราะเป็นหนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเราอยากจะปลดหนี้จริงๆก็มาต้องมาดูต้นเหตุของมันก่อนครับว่าหนี้สินมันเกิดขึ้นจาก เหตุผลอะไรบ้างเหตุผลแรกก็คือหนี้สินเกิดจากรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย หนี้สินเกิดจากความต้องการที่มากกว่ารายได้ที่มีอยู่ มันก็เลยทำให้เราต้องมีหนี้ แล้วยังไม่พอมันยังทำให้เรามีค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือดอกเบี้ยนั่นเองครับหรือเรียกว่าดอกเบี้ยเงินกู้นั่นเอง วันนี้หลายคนอยากจะปลดหนี้วิธีการปลดหนี้ มองดูแล้วก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ วิธีที่1ก็คือซื้อลอตเตอรี่ครับแต่ว่าต้องถูกรางวัลที่1เท่านั้นถึงจะปลดหนี้ได้ วิธีที่2อันนี้อาจจะตรงจุดหน่อย หาธุรกิจอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่ารายได้ปัจจุบัน แล้วมันคืออะไรนะครับ คำตอบก็คือเหตุผลคือถูกต้องต้องหาอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าจริงๆและเอารายได้ทั้งหมดมา ปิดหนี้ซะ แต่วันนี้หลายคนก็ยังงงอยู่ว่าแล้วฉันจะหาธุรกิจแบบนั้นได้ยังไงแต่วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับสำหรับใครก็ตามที่ยังเป็นหนี้และหาหนทางการใช้หนี้ไม่ได้หรือใครก็ตามที่ไม่มีหนี้แต่ก็อยากให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้เรามีเครื่องมือให้ มีเครื่องมือที่เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายครับแต่มีเงื่อนไขก็คือ ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบแต่เหตุผลมันมีอยู่ที่ว่า มันสามารถสร้างรายได้ได้แบบจริงๆและก็สามารถสร้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้คุณสมบัติอะไรครับทุกคนสามารถสร้างได้ วันนี้ถ้าเกิดท่านสนใจเครื่องมือนี้คืออินดีมครับ